บันทึกประเทศไทย ร่วมบันทึกความสุขไว้ในความทรงจำโดย Being ปตท และการประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ บันทึกประเทศไทยขึ้นเหนือครั้งนี้ ไปถ่ายทำรายการกันสามจังหวัดเลยค่ะ เริ่มจากพิธีสืบพระชะตา และพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ที่วัดบ้านหลุกจังหวัดลำพูน ในวันอาทิตย์ที่ ห้า สิงหาคม จากนั้นก็ไปงานมหกรรมลองกานอยสัญจรครั้งที่หนึ่ง ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติ โรงแรม The Empress เชียงใหม่ ผู้ที่ไปร่วมงานก็ประทับใจกันมากเลยค่ะ เพราะนอกจากจะได้รับความรู้จากการเสวนาบนเวที ได้ฟังเพลงจากคุณกุ้งสุทธิราช บางท่านยังโชคดีได้ของรางวัลกลับบ้านอีกด้วยค่ะ บันทึกประเทศไทยหวังว่าผลตอบรับในวันนี้คงจะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับอาจารย์อุศนีวินิเขตคำนวณ ผู้วิจัยค้นคว้าลองกานอยครีม และทีมงานทุกๆท่านนะคะ ครั้งหน้ามีงานมหกรรมลองกานอยสัญจรที่ไหน จะตามไปเก็บภาพมาฝากกันอีกแน่นอนค่ะ คืนนั้นเราพักกันที่ The Empress เชียงใหม่ ราชินีแห่งเมืองดอกไม้งาม ทั้งเรื่องของห้องพัก การบริการ อย่างเยี่ยมเหมือนเดิมค่ะ อำลาเชียงใหม่มุ่งหน้าไปเชียงราย ทีมงานตั้งใจจะทำบุญถวายสังฆทาน ระหว่างทางเลยได้แวะวัดแม่หวาน ตำบลป่าเมี่ยง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ บริเวณวัดร่มรื่น แถมมีน้องแมวน้องหมาที่คอยตามท่านเจ้าอาวาสไม่ห่าง น่ารักดีนะคะ กราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสเลยได้ทราบว่าขณะนี้ทางวัดกำลังปรับปรุงกุฏิสงฆ์ที่ชำรุดทรุดโทรมอยู่นะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสผ่านไปก็เชิญร่วมบุญกันได้ค่ะ เข้าเขตจังหวัดเชียงรายแล้วค่ะ แวะถ่ายรูปที่น้ำพุร้อนธรรมชาติ สูงและสวยที่สุดในประเทศไทย ที่อำเภอเวียงป่าเป้า มีนักท่องเที่ยวนั่งแช่น้ำร้อนอยู่หลายราย ส่วนของเราก็ซื้อไข่ที่ต้มไว้แล้วไปเป็นเสบียง พร้อมกับลูกพลับสด หวานอร่อยค่ะ ระหว่างทางฝนก็เริ่มตกพรำๆ แต่พอเข้าเมืองเชียงราย ฟ้าก็ใส เราพักที่โรงแรมดุสิตไอแลนด์รีสอร์ทเชียงรายค่ะ ก้าวแรกก็ประทับใจกับความงดงามของดอกบานไม่รู้โรย ที่นำมาจัดแจกันตกแต่งบริเวณล็อบบี้ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนก็สวยไปหมดค่ะ คุณมานะจันหอม ผู้จัดการทั่วไปของดุสิตไอแลนด์รีสอร์ทเชียงราย คนคุ้นเคยกันตั้งแต่สมัยทำงานอยู่กรุงเทพ เล่าให้ทีมงานฟังว่า ตอนนี้ทุกๆอย่างกำลังไหลมาอยู่ที่เชียงราย เพราะในอนาคตเมื่อเส้นทาง อาร์ สาม เอ ซึ่งเป็นเส้นทางสายไหม เชื่อมโยงระหว่างจีน ลาว ไทย สำเร็จตามโครงการ เชียงรายก็จะกลายเป็นจังหวัดเศรษฐกิจของภาคเหนือตอนบนอย่างสมบูรณ์ค่ะ
เชียงราย เป็นเมืองที่มีความสวยงาม ในด้านของธรรมชาติ ในด้านของวัฒนธรรม แล้วก็ในด้านของ ชีวิตความเป็นอยู่ของคน ที่นครเชียงราย คนที่นี่เป็นคนที่น่ารัก แล้วก็ สนุกสนาน แล้วก็มีมีอัธยาศัยที่ อบอ้อมอารี ซึ่งเป็นเสน่ห์ซึ่งน่าประทับใจของนครเชียงราย ผมเองในฐานะผู้จัดการทั่วไปของโรงแรมดุสิตไอแลนด์รีสอร์ทเชียงราย ขออนุญาต เรียนให้ทราบว่าในชีวิตการทำงานของผมเนี่ย มีการโยกย้ายอยู่เสมอไปอยู่แต่ละที่แต่ละจังหวัดทำงานโรงแรมมาเกือบจะ สามสิบ ปี ขออนุญาตบอกว่า เชียงรายเป็นเมืองที่มีเสน่ห์นะฮะ หลายหลายคนกล่าวว่าเชียงรายเหมือนเมืองเชียงหายก็คือใครมาอยู่แล้วก็จะไม่อยากจะกลับ แล้วก็หลายๆคนก็ลงปักหลักฐานแล้วกลายเป็นพลเมือง ของนครเชียงราย เนื่องด้วยปีนี้เป็นปีสำคัญของจังหวัดเชียงราย เป็นปีที่ครบรอบ เจ็ดร้อยห้าสิบ ปี ก็อยากจะเชิญชวนนะฮะพี่น้องชาวไทยแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้มาเที่ยวชมความสวยงามเสน่ห์ของเชียงราย สวยงามจริงๆครับ
อาหารค่ำที่ร้านภูแล อร่อยสมคำร่ำลือจริงๆนะคะ ร้านโปร่งสบายน่านั่ง ระหว่างรออาหารก็จะเดินชมภาพถ่ายของศิลปิน ดารา นักการเมือง ที่เคยมาเยี่ยมเยือนร้านนี้กันเพลินๆก่อนก็ได้ค่ะ และถ้าสนใจจะซื้อภาพเขียนสวยๆในร้านนี้ก็ยินดีขายค่ะ
ชื่อร้านเนี่ยอยากได้สองพยางค์นะครับง่ายๆก็อยากจะให้คนมาแล้วก็จำได้ว่าเออมาทานร้านที่นี่แล้วจำชื่อได้นะครับก็มาสะดุดตรงที่คำว่าภูแลเป็นชื่อสับปะรดซึ่งปลูกได้ที่เดียวในจังหวัดเชียงรายอาหารเด่นของร้านนะครับก็จะมีหนึ่งออเดิร์ฟล้านนานะครับเรารวมอาหารที่อร่อยที่สุดของล้านนานะครับอย่างเช่นหมูยอน้ำพริกหนุ่มนะครับแคบหมูแล้วก็ที่สำคัญก็คือไส้อั่วอีกอันนึงนะครับที่อยากจะแนะนำก็คือ หมูนอกใจนะครับก็เป็นเนื้อหมูนะครับที่อยู่ใกล้ๆหัวใจก็เลยตั้งชื่อว่าหมูนอกใจและที่สำคัญที่สุดนะครับขอแนะนำแกงแคไก่เป็นแกงที่รวมผักหลายๆอย่างนะครับเป็นสมุนไพรถ้าเทียบกับภาคกลางก็คือแกงป่านะครับแต่อันนี้เราก็ทางเหนือเขาเรียกว่าแกงแคไก่
ตอนนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าไปกราบรอยพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในค่ายเมงรายมหาราชกันค่ะ บันทึกประเทศไทย ร่วมบันทึกความสุขไว้ในความทรงจำโดย การประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน Being
เมื่อหัวใจสิงห์หลอมรวม เสียงคำรามกึกก้อง กับชัยชนะที่โลกต้องจดจำ แชมป์ไม่ได้วัดกันที่คำพูด Two Lions, One Pride. สิงห์คอร์ปอเรชั่น and Chelsea Football Club
ตั้งตู้เย็นให้ห่างผนัง ช่วยประหยัดไฟฟ้า
คุณว่าน้ำสองแก้วเนี่ยต่างกันยังไง ใส นี่ก็ใส แล้วความสะอาดล่ะ
ไม่ต่าง
เดี๋ยวก่อน ดูนี่ ส่วนนี้ ว่าไง
ต่าง
ดื่มน้ำประปา ประหยัดปลอดภัยได้มาตรฐานน้ำดื่มขององค์การอนามัยโลก การประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน
ขึ้นมาแล้วรู้สึกเลยว่าทุกอย่างมันใหม่ เบาะก็ใหม่ นั่งสบาย โห สะอาดค่ะ แอร์ยังใหม่เลยค่ะ
แต่บริการยังดีเหมือนเดิมค่ะ
เครื่องใหม่ใครใครก็บินได้
ประทับใจแอร์เอเชียค่ะ
แอร์เอเชีย
ร่วมบันทึกความสุขไว้ในความทรงจำโดย การประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน สายการบินแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ คุณผู้ชมคะ บันทึกประเทศไทยมาเชียงรายครั้งนี้ มีภารกิจสำคัญ คือการบันทึกเรื่องราวความเป็นมาของรอยพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งประดิษฐานบริเวณดอยโยดในค่ายเมงรายมหาราช เป็นรอยพระบาทเพียงคู่เดียวในประเทศไทย หรือคู่เดียวในโลกก็ว่าได้ค่ะ ต้องขอขอบคุณพลตรีพลพัฒน์เรืองสอน และพลโทวิเชียรแนบเนียน มิตรใหม่ที่ได้รู้จักกันในงานแถลงข่าวการสร้างเหรียญพระสองหน้ารุ่นสองพลัง ซึ่งเป็นผู้ให้ข้อมูลและช่วยประสานงานให้เป็นอย่างดีค่ะ ทีมงานนัดหมายกับพันเอกธำรงถาวร รองผู้บังคับการจังหวัดทหารบกเชียงราย เพื่อไปดูสถานที่และสัมภาษณ์พลตรีธัญวัฒน์ปัญญา ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกเชียงราย ในวันเดียวกับที่จะมีการจัดงาน มหัศจรรย์ภูผาสีทอง สิบสอง สิงหาคม มหาราชินี เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถค่ะ
ครับสำหรับในงานนี้นะครับถือว่าเป็นความสำคัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โดยเฉพาะที่ผมมา รับผิดชอบในหน้าที่งานคือเป็นรองผู้บังคับการจังหวัดหกเชียงรายนะครับ ท่านได้มอบงานให้ผมในเรื่องของการเตรียมงานในเรื่องของพิธีการต่างๆ รวมทั้งการจัดเตรียมในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ เพราะว่าไฮไลท์ของงานคืนนี้นะครับก็จะเป็นการถวายพานพุ่มนะครับ แล้วก็มีการจุดเทียนชัยถวายพระพร รวมทั้งที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นการเฉลิมฉลอง เฉลิมพระเกียรติก็คือการจุดพลุและโคมไฟ โคมไฟประมาณพันดวงนะครับพันโคม เพราะฉะนั้นจุดนี้ที่ผมรับผิดชอบ
บ่ายวันนั้น ทุกๆฝ่ายกำลังเร่งมือเตรียมงานกันอย่างเต็มที่ คณะของเราไปชมศาลารอยพระบาทรัชกาลที่เก้า ซึ่งเป็นศาลาทรงรัตนโกสินทร์ ดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วเสร็จในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบ พรรษาค่ะ
ครับอยากเรียนให้ทราบถึงรอยพระบาทของรัชกาลที่เก้านะครับว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร สืบเนื่องจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับแล้วก็สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา องค์เจ้าโสมสวลีได้เสด็จไปทรงเยี่ยมนะทหารที่ดอยพญาพิภักษ์นะครับในปีนั้นเนี่ยสถานการณ์การก่อการร้ายของคอมมิวนิสต์ได้เบาบางลงนะครับ ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็ได้แปรสภาพเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ในการเสด็จไปเยี่ยมซึ่งขณะนั้นมีหน่วยทหาร คือกองพันทหารราบที่ สี่เจ็ดสาม มีพันโทวิโรจน์ทองมิตรเป็นผู้บังคับพัน นะครับก็ได้ทูลเชิญเพื่อขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ประทับรอยพระบาทนะครับ ในวัสดุที่เตรียมไว้ เมื่อหน่วยนี้จบภารกิจนะครับกลับมาปฏิบัติงานที่ ที่ที่ตั้งปกติในค่ายเมงรายมหาราชเนี่ยก็ได้อัญเชิญรอยพระบาทมาประดิษฐานไว้ในที่ที่เหมาะสมนะครับ จนล่วงไปถึงจนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปีนั้นเป็นปีที่ในหลวงทรงครองราชย์ครบ หกสิบ ปีนะครับ ทางกองทัพบกก็มีดำริที่จะจัดสร้างศาลาเพื่อประดิษฐานรอยพระบาทให้มีความสง่างามสมพระเกียรตินะครับ และได้อนุมัติงบประมาณมาประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านนะครับ สมเด็จพระเทพได้เสด็จมาวางศิลาฤกษ์นะครับใน ที่อนุสรณ์ผู้เสียสละบริเวณหน้ากองบังคับการกองพัน แล้วหลังจากนั้นก็ได้มีการเริ่มก่อสร้างมานะครับแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ จนในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็ได้อัญเชิญรอยพระบาทขึ้นมาประดิษฐานณศาลารอยพระบาทแห่งนี้ครับ
กราบรอยพระบาทแล้วพลตรีธัญวัฒน์ปัญญา ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกเชียงราย กรุณาพาคณะของเราไปชมบ้านจอมพลป.พิบูลสงคราม ณ ดอยม่อนจอมพล ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากค่ายเมงรายมหาราชเท่าไรนัก พื้นที่ส่วนหนึ่งเป็นบ้านพัก อีกส่วนหนึ่งเป็นสถานีวิทยุกรมการรักษาดินแดนค่ะ บ้านหลังนี้เริ่มสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะคะ สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่พักของจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารสูงสุด ในการมาตรวจราชการที่พื้นที่จังหวัดเชียงราย เป็นที่ตั้งของกองบัญชาการสนามกองทัพพายัพ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า และใช้ประโยชน์ในทางราชการมาอย่างต่อเนื่องค่ะ สมาคมสถาปนิกสยามได้เข้าเยี่ยมชม พร้อมระบุว่าอาคารหลังนี้มีสภาพความสมบูรณ์มากที่สุดในประเทศไทย สมควรอนุรักษ์ให้เป็นมรดกของชาติค่ะ นับตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้มีการปรับปรุงบ้านจอมพลป.พิบูลสงคราม จัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ทหารจังหวัดทหารบกเชียงราย ต่อมาเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พลตรีธัญวัฒน์ปัญญา ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกเชียงราย และคณะได้มากราบนมัสการขอความเมตตา นิมนต์พระอาจารย์เอกชัยสิริยาโน เจ้าอาวาสวัดใหม่ศรีร่มเย็น อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย รับเป็นประธานที่ปรึกษาในเรื่องการปรับปรุงและพัฒนา เพื่อให้สถานที่ทั้งสองแห่งนี้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดต่อไปค่ะ
ผมได้รับมอบหมายภารกิจจากท่านผู้บังคับการพลตรีธัญวัฒน์ปัญญานะครับ ให้รับผิดชอบในการปรับปรุงบูรณะบ้านจอมพลป.พิบูลสงคราม ตอนนี้เราพัฒนามาเป็นเดือนที่เจ็ดแล้วครับ ได้มีการพัฒนาโดยต่อเนื่องนะครับ โดยในข้อสรุปของเรา เป็นแนวคิดในการจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์ทหารจังหวัดทหารบกเชียงราย ซึ่ง บ้านจอมพลปนั้นได้มีประวัติศาสตร์ที่ที่ยาวนานตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านะครับ
จากบ้านจอมพลป.พิบูลสงคราม สามารถมองเห็นรอยพระบาทได้ชัดเจน อีกหน่อยจุดชมวิวสร้างเสร็จคงจะได้เก็บภาพไว้อวดกันอีกนะคะ ย้อนกลับไปที่ค่ายเมงรายมหาราช เพื่อไปร่วมงาน มหัศจรรย์ภูผาสีทอง สิบสอง สิงหามหาราชินี ผู้เข้าร่วมพิธีและแขกผู้มีเกียรติเข้าประจำที่นั่ง ข้างๆดิฉัน คือศิลปินอารมณ์ดี อาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ค่ะ หมวดดุริยางค์จังหวัดทหารบกเชียงรายบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ยังไม่ทันจบดีนะคะ ฝนก็เริ่มโปรยปรายลงมาตามมาด้วยลมค่ะแต่นั่นก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับการแสดงที่จะดำเนินต่อไปนะคะ น้องๆจากโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์ร้องเพลงชาติแล้วพระอาจารย์เอกชัยสิริยาโนก็กล่าวสัมโมทนียกถา จากนั้นเป็นสารคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถการแสดงรำถวายพระพร การถวายพานพุ่มของส่วนราชการภาครัฐเอกชนประชาชน ชุมชนรอบค่ายเมงรายมหาราชและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดเชียงราย แม้สายฝนจะกระหน่ำหนักขึ้นแต่ด้วยสปิริตของนักแสดงและคณะผู้จัดงานก็ทำให้ทุกอย่างดำเนินต่อไปตามลำดับค่ะ สังเกตได้ว่าผู้ชมก็ไม่ลุกไปไหน นั่งกางร่มตากฝนชมการแสดงและพิธีการต่างๆจนจบ
นักแสดงนะคะที่ ได้รำกันอย่างสวยงามทีเดียวค่ะ
อลังการมากเลยครับ
ค่ะ
ถึงขนาดฝนตกเรายังพ่นไฟได้เลยนะฮะ
ยังมีไฟอยู่
สังเกตให้ดีเลยนะฮะ
ค่ะยังมีกำลังใจจากท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
ครับผม นักแสดงบอก
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ไม่ย่อท้อเลยครับ
จากนั้นประธานในพิธีเปิดกรวยถวายเครื่องราชสักการะ กล่าวสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัย หมวดดุริยางค์จังหวัดทหารบกเชียงรายบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี เสียดายนะคะสภาพดินฟ้าอากาศไม่อำนวย ทำให้ไม่สามารถปล่อยโคมลอยจำนวน หนึ่งพัน ดวงตามที่กำหนดไว้ได้ รวมทั้งการแสดงพลุเฉลิมพระเกียรติที่จุดได้เพียงแค่สามชุด ไม่เป็นไรค่ะถือว่าเทวดาท่านให้พรชุ่มฉ่ำชื่นใจก็พอแล้วนะคะ ถ้าอยากจะดูให้สมบูรณ์แบบจริงๆก็ต้องมาที่นี่อีกในวันที่ห้าธันวาคมค่ะ บันทึกประเทศไทยต้องขอยกนิ้วแสดงความชื่นชมให้กับความมุ่งมั่นของทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นท่านผู้บังคับการจังหวัดทหารบกเชียงรายทหารทุกคน นักแสดงและผู้ชมที่แม้ว่าฝนฟ้าจะกระหน่ำลงมาหนักหนาขนาดไหนก็ต้องแพ้ใจของทุกคนค่ะ ร่วมบันทึกความสุขไว้ในความทรงจำโดยอัญชนารีสอร์ทแอนด์สปาปราณบุรีโทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ ถึง แปด รถเช่าบัดเจ็ตคิดถึงบริการรถเช่าคิดถึงเราบัดเจ็ตโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม เก้า สอง สอง สอง
เมื่อหัวใจสิงห์หลอมรวม เสียงคำรามกึกก้อง กับชัยชนะที่โลกต้องจดจำ แชมป์ไม่ได้วัดกันที่คำพูด Two Lions, One Pride. สิงห์คอร์ปอเรชั่น and Chelsea Football Club
ตั้งอุณหภูมิในตู้เย็นให้พอดี ช่วยประหยัดไฟได้
คุณว่าน้ำสองแก้วเนี่ยต่างกันยังไง ใส นี่ก็ใส แล้วความสะอาดล่ะ
ไม่ต่าง
เดี๋ยวก่อน ดูนี่ ส่วนนี้ ว่าไง
ต่าง
ดื่มน้ำประปา ประหยัดปลอดภัยได้มาตรฐานน้ำดื่มขององค์การอนามัยโลก การประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน
วันนี้ไปเชียงใหม่ครับ
ไปเชียงใหม่ทีก็ต้องบินเครื่องใหม่ค่ะ
ไม่ได้ไปเชียงเก่านะ
<laughs> ตลก ราคาประหยัดคุ้มค่ามากค่ะ จนเราเหลือเงินไปเที่ยวที่อื่นๆต่อได้อีก
แอร์ก็น่ารักครับ
เครื่องใหม่ใครๆก็บินได้ แอร์เอเชีย
บันทึกความสุขไว้ในความทรงจำโดย Being The Empress บันทึกประเทศไทยหน้าสุดท้ายวันนี้อยู่ที่ห้องพลังไทยหนึ่งชั้นสามอาคารปตท.สำนักงานใหญ่ค่ะมาที่นี่ก็เพื่อต้อนรับคณะนักศึกษารับมอบทุนสนับสนุนวิทยานิพนธ์จากโครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียงโดยมีคุณพุทธชาติมุกดาประกรณ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สื่อสารองค์กรและกิจการเพื่อสังคมบริษัทปตท.จำกัดมหาชนกล่าวต้อนรับคณะนักศึกษาค่ะ นักศึกษาที่ได้รับทุนสนับสนุนวิทยานิพนธ์ในครั้งนี้เป็นนักศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกจำนวน สิบสาม คนที่ศึกษาค้นคว้าประเด็นการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจากโครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียงค่ะ
สำหรับในปีนี้เราก็ได้มีการขยายผลโครงการนะคะ โดยมีการพัฒนาศูนย์เรียนรู้นะคะ ให้เป็นที่เผยแพร่ผลงานสำหรับผู้ที่จะสนใจในเรื่องของวิถีพอเพียง ในขณะเดียวกันก็มีการให้ทุนนะคะ นักศึกษาจากทั่วประเทศนะคะ ทั้งระดับปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอก เพื่อที่จะพัฒนาศึกษาค้นคว้าในเรื่องของงานพัฒนาชุมชนต่างๆนะคะ ซึ่งจะได้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติต่อไปค่ะ
กลุ่มปตท.และภาคีเครือข่ายได้ร่วมดำเนินงานโครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียงในพื้นที่เป้าหมายทั่วประเทศ แปดสิบเจ็ด ตำบลตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ เพื่อน้อมเกล้าถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษาค่ะ โครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียง มีแนวคิดหลักมุ่งเน้นไปที่สามส่วนสำคัญ คือรักป่า ซึ่งเป็นตัวแทนของฐานทรัพยากรที่สำคัญ ได้แก่ดิน น้ำ ป่าสร้างคน คือการมุ่งพัฒนาคนให้รู้ถึงศักยภาพของตนเอง ศักยภาพของชุมชน สามารถคิดเป็น พึ่งตัวเองได้ มีองค์ความรู้ สามารถใช้ความรู้ในการแก้ไขปัญหา และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไปถึงผู้อื่น วิถีพอเพียง คือการน้อมนำแนวพระราชดำริ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวปฏิบัติกับทุกตำบลที่เข้าร่วมโครงการ เป็นองค์ความรู้ที่จะเป็นต้นแบบขยายผลสู่ตำบลอื่น ตลอดระยะเวลา ห้า ปีของการดำเนินโครงการ ได้ก่อให้เกิดองค์ความรู้วิถีพอเพียงขึ้นในพื้นที่มากมาย นำไปสู่แนวทางการพัฒนาชุมชนสังคมไทยให้เข้มแข็งและยั่งยืนค่ะ ส่งท้ายด้วยการประกาศผลมอบรางวัลให้กับสุดยอดฝีมือคนทำสารคดีเชิงข่าว โครงการสิงห์สร้างสรรค์คนทีวีปีที่เจ็ด โดยนักศึกษา สิบหก ทีม ที่ฝ่าด่านมาถึงรอบสุดท้าย ได้เข้าค่ายแข่งขันปฏิบัติการลงพื้นที่จริง ภายใต้สถานการณ์จริง สำหรับโจทย์ที่ทุกทีมมีร่วมกันค่ะ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงหลังเหตุการณ์น้ำท่วม ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมและจังหวัดนนทบุรี ซึ่งแต่ละทีมต่างทำงานลงพื้นที่ เจาะประเด็นกันอย่างเต็มที่ค่ะ สำหรับทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่ ทีม เค อาร์ ยู มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะ นอกจากจะได้รับเงินทุนการศึกษามูลค่า หนึ่งแสน บาทแล้ว ยังได้ไปทัศนศึกษาดูงานที่สถานีโทรทัศน์ เอ็น เอช เค ประเทศญี่ปุ่น ได้รับทุนอบรมหลักสูตรพิเศษที่สถาบันกันตนา และบรรจุเป็นพนักงานบริษัทกันตนาอีกด้วยค่ะ
น้องๆที่เข้ารอบทั้ง สิบหก ทีม ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความตั้งใจที่พวกเขามี ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงฝีไม้ลายมือที่พวกเขามีในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคม แล้วก็เป็นนักศึกษานะครับ สำหรับสิงห์คอร์ปอเรชั่นเองก็อยากให้กำลังใจกับทุกๆคนที่มีความหวัง อยากจะทำให้ความหวังของตัวเองเป็นจริงนะครับ อยากใช้วิชาชีพ อยากใช้ความคิดความรู้ความชำนาญในด้านการสื่อสารมวลชนให้เป็นประโยชน์นำเรื่องดีๆเผยแพร่ให้สังคมได้รับรู้ก็เป็นกำลังใจให้ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณโครงการสิงห์สร้างสรรค์คนทีวีปีเจ็ดเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสดีๆ ที่ทำให้เรานะคะ ได้สามารถเข้ามาพิสูจน์ฝีมือได้ค่ะ
นั่นก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสร้างสรรค์ที่จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่เจ็ดแล้วนะคะ จากบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด น้องๆที่สนใจ ปีหน้าเตรียมทีมให้พร้อม แล้วสมัครเข้าร่วมโครงการกันได้นะคะ พฤหัสหน้าบันทึกประเทศไทยจะชวนคุณไปศูนย์สุขภาพองค์รวมและบ้านดินรีสอร์ทโรงพยาบาลแม่ลาวจังหวัดเชียงรายไปดูกันว่าที่นี่แตกต่างจากโรงพยาบาลที่อื่นอย่างไร ติดตามกันให้ได้นะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ที่ ที เอ็น เอ็น สอง True Vision แปด สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ